มาถ่ายรูป
เออถ่าย
ถ่ายกันทุกคนนี่แหละ
ถ่ายทุกคนเลยมา
มาถ่ายน้ำกัน
มา
เอาเอา
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
กันโลด
ม้วนขนาดโลด มือกองเฮา ย่างเป็นโตเลยได้ทุกคน
จะกระทงเลย
พอแล้ว
มามามา
หมดได้กินปลาค้อน
ว่างได้เตงเชียได้ยีฮับประกัน
ได้กินปลาค้อนปูสั่งแห้งเลยสั่งแห้ง
ได้
เออ
เชฟคำซูนบอกเออเชฟคำซูนอยู่ประพาสยอดเลย
คือเก่ง
มาล่าเมืองเวียงไซบ้านเวียงไซ
มันเวียงไซเมืองอัศพร
เออขอบใจ
อืม
แล้วบ่กินข้าวบ่
เอาจะบังไหมเจ้านะ
ห้องเดียวกันเนาะ
เป็นแล้วสนิม
ทีมงานเฮาอีย้องเด้อเลยวะ มาไหม เพิ่นย้องเด้อเลยวะทีมงานเท่านั้น
คนว้าวนะ
เอาเสิร์ฟไปได้อันแบบ
ขวดแบบนี้ยัง
แดง
สุดยอด
แต่มันจืดก่อน
เทนเธอนึงแล้วทุกคนเอ้ยอัน
เพื่อนเพิ่น
แกงอันนี้กะ
มันถือก่อน
อิ่มแล้วจับท้องละ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเรียบร้อย
อิ่มแล้วเริ่มอยู่เริ่มอยู่แล้ว จักอิ่มบ่อิ่มจนจากเต็มถ้วยค่ะ
กินผู้เดียวได้เลยกินผู้เดียว เอฟ ซี ตรงเลยทุกคนเลย เอฟ ซี แบบโอ้ I love you ด้วย
เอฟ ซี ของแท้
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามบ๊ายบายเนาะมื้อนี้กะนี่ เอฟ ซี มายามเฮาทุกคนเอ้ยมายามยูทูบเบอร์ทุกคนนี่ละนี่พอดีมาลมโตอีได้มื้อนี้เลย สบายดีบ่ฮ้อย
สบายดีทุกคนสบายดี
สบายดี ไม่ได้เห็นหน้าบ่ฮ้อยเหิงเติบหลังก็เห็นมื้อนี้
เจ้าดีเป็นป่า
นี่ ข้างหลังกะ
พ่อค้ามาให้ได้กินแซ่บที่ดอก
ว่าคำซูนบ่
คำสูตร
เออ พอเดียวอันเฮ็ดเป็ดตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาใหญ่เสเอ็มพร้อม แล้วก็ไก่พร้อมสองตัวพอเดี๋ยวไปหาเลาะซื้อเช้านี้ทุกคนเลย เอ็ดเพื่อนนี่สาวๆเอ็ดเพื่อนนี่ เอ็ดเพื่อนนี่
แต่มันกล้ามมันกล้ามไปถึงที่สุด
นี่ อันนี้ก็แกงไข่มดแดงนะเช้านี่เขาเบ้าสอนเพื่อนพาเดียวไปอันนั้นแต่สาวๆผู้รถ อันพี่เลอนี่นะสาวๆของตอนไว้นะ อืมอันนี้ของตอนทุกคนเอ้ย อันของตอนเพื่อนเอามาฮือนะนี่มีปลาแดะพร้อมฝาแดง แล้วก็แป้งโน่หมักเผ็ด โอกระเทียมบักหลายๆเลยอ่ะ ของตอนของตอน
ของโปรดก็แล้วนะ
นี่ของโปรดไว้นะ
ของโปรด คอยเชิงเชิงเลยของโปรดมาห้อยก็ได้เนาะ
คือเห็นตายนั่นคือเจ้าเธอ
ไม่ได้เดี๋ยวแบ่ง
เอาคำคำสูน ทางไปนี่ดิ
อืม
ลืมละ
ตำมะเขือเนาะ
อันนี้อันนี้เราจะตำหมักไก่แน่
เรียกข้อสบาย
คนมีคนมีค้าอะไรนะ
ปิ้งกับบอกไก่นะ
เออบ่ห้อย ปิ้งเอา จะมีค้าบ่ค้าปิ้งไก่นะ
ไก่มานะ
ปิ้งไก่
ไข่ละ
ค้าดังไฟ
บ่ทองใหม่พร้อมทุกคนเอ้ย
เรียบร้อย
ไปดีเด้อ
บ่ทองเพิ่ม
บ่ทองใหม่
หลายคนแน่ กับมีหลายคนเลยถ้าเราไม่ได้ไม่ได้บอกเขาทุกคนเนาะ
บางคนก็มีว่าง
ทุกคนก็บ่วาดก็ยึดเอา อย่าไปปลูกมันต้น วางแม่กับห้อยละ
มีโทรตามอยู่บ้านกัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ต้นแล้วสาวนี่นะ
เกนะ
ฮะ
รอเลยล่ะ
เกได้
ไปแล้วว่า
โอ้จุ่มจุ่มอยู่พอเดียวอันโลกคนปิดทุกคนเอ้ย มาอืมภาษามาหมัก หมักไก่
อุ้ย
นี่เอาเลย
มันมันกว้าง
ไหวเจอชูจี ไล่กูเลย
น้ำตาล
เต่าปลาปลามันจะได้ทางนี้อันนั้นทางตูอันนั้นทางตูอันนี้คือเอามาบ้านแล้วคือเห็นอยู่ขา
ทิมเตอร์เหรอ นี่ฮะ เออหลงคุณนะ อาจารย์บอก เออเราทั้งคืนที่เลย
ดู
คุณอยู่น้ำแข็งนะบ่ แต่ชอนแล้วว่าอยู่นะ
เงินยกคนละเงินหนังบึ้งนะ
เป็นดังกับเพลงที่เนื้อบ่ ยกไปยาวๆ
กำชูนแล้วได้เลยมา
ชวนไม่ได้เรื่องกับชวน
กินเก่งไปเลยวะ
ไปไหวพวกคืน
คำสอนนี่มันเป็น
อืมพี่สาวจะไปบุญแล้ว
เป็นนะโทษมาไม่มี
ก็โทรแล้ว
มาพี่น้องลงมาหาปิ้งอันไก่ก่อน ไก่สองตัวได้พี่น้องปิ้งนะ แล้วก็ปิ้งปลาเสาเอ็มพร้อม ฮะ ได้ขี้บอแล้วยังไปหาเอา
สบายดี
สบายดี นี่ เพื่อนมายามทุกคนเอ้ย
โอ้ซ้ำสิกินเลยนะ
อันนี้เด็กน้อย ของฟ้าเด็กน้อย
เฮ้อว่าผู้ใดก็เป็นว่าผู้ใดก็เป็นบ่
เอาคนผู้ไทยไหน
โอ้ สาวเอ็ม
คนผู้ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สาวเอ็มแล้วน่ะนี่ยังได้ยังกินปลาใหญ่อยู่ ไปไปปิ้ง ก่อไผ่ไว้เรียบร้อยพี่
มือเลิกมา
มื่นอยู่แล้วว่าจะมือมือนี้แหละว่าจะมือมือนี้ได้นี่นี่
อันนี้มือไหวเยอะ
แต่ชวนมาพี่แล้วก็
โชนไปหากินปลา
ค่อยบอกบ่ฮ้อยลงมือนะ
สี่ห้าโลนี่อยู่ลาวอยู่
อ่ะพี่น้อง
เออมาแต่งงาน
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ดีคืนนึง มาเยี่ยมยูทูบเบอร์ มาเยี่ยมยูทูบเบอร์ อืม สวรรณเขต
เอาแหละ
สวรรณเขตก็ตรงข้ามกับมุกดาหาร
จับสะบอ
อ่าของบ้านไอ้นี่มันอยู่นี่ดีพี่สาวไอ้
เยี่ยมแล้วนะ
เอามือจับแล้วนะแต่มิม
นี่แต่งงาน พี่สาวแม่บ้านอยู่นะ
นี่เฮามาห้อยนี่จับเฮาเบิ่งเนาะมาห้อย
มามา
บ่แม่นในผ่านกองเลย
มียานมียานก็ไผ่เนาะ
บ่แม่นในผ่านกองเลย จับก็ไฟจุ่มน้ำร้อนเลย
มาปีไก่แต่มัน
น่าจะได้ไปอยู่หรอก
ไก่กับตัวใหญ่เลย
เปิด
ย่างเป็นโตเลยเลยทุกคน
เออน่าจะได้ไปอยู่หรอกเพราะว่าเด็กๆไม่รู้จะนอนกับใครไง เรารออีกสามวันนี่แหละได้
ค่อยๆไปต้นเมฆเขาได้ตัวนึงเด้อ
โอ้
เมฆไปปลูกเป็นต้นท่าอยู่ก่อนพอดี
บ่อยเม่มาบ่
อืม
เมฆไปเยอะมากไปปลูกเป็นต้น
อวนระบม
มาปิ้งปลาให้ตัวเอ็มก่อนมานี่
ให้คนไปเช็ดตัวลูกน้องดีไม่ได้ขาย
โอ้ได้กินฝีมือสมิมแล้วมัน
ที่มือโลนๆที่มือโลน
ไปป่าแต่เห็นละ
สามคนก็นอนไม่ได้
เอามาเชื่อปลาสนิมใหญ่เลย
คนซื้อมาปะตัวเอ็มได้
อ๋อพระสเอ็มบ่สเอ็มสแอมบ่
อืม
ทำนั้นเถอะ
โอ้มันตุนมาแต่เมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่
ทีมงานเฮากะ
โอ้ยเมื่อวาน
ไปฮอดแล้วก็
มาต้อนรับเองดีอยู่เลยทุกคนเอ้ย
มีแต่คนงอมเลย
ตื่นมาก็ลุยต่ออีกออกมา
เออ
เอาแต่ตื่นมาอยู่บ้านพักก็ลุยเลย
เอ้าก่อน
<laughs> มาเลย
แม่สาวนิ่มเนี่ย
คุ้มค่าอยู่บ่มาพี่กับ
นี่สาว
เอ
ทางนะ <laughs> ทาง
อยายก็ไม่เคยเห็นจักคือ
เอาชื่อสาวนิ่มสาวนิ่ม
ปกติตะกี้ก็เคยได้อยู่ตั้งแต่สมัยยังน้อย
เออ
วันนี้เฮามาหลายปีเนาะมันก็เลยมีคือกัน
<laughs> ทางสบายขึ้นอยู่บ่
เออมันก็ธรรมดาคือสมัยแต่ก่อนแต่ก่อนแหละนี่
<laughs>
ธรรมศาสตร์เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมัน
อืม
ไม่ได้พัฒนาเนาะ
แต่ยังใช้มันนั่น
โอ้บ้านนอกเอ้ยบ้านนอกเอ้ยธรรมชาติแล้ว
เอาบ้านนอกแบบนี้นั้นก็ได้มันก็มีคนละอย่างมันเป็นอะไรคนละ
มือมากๆทางเนี้ยเลย
อ๋ออันนี้ผู้ไทย
เพราะมายามแรงนี่เพราะเขาเฮ็ดใหม่อยู่ได้ทาง
ผู้ไทยเด้อบีเป็นบ้านนอกเด้อ
เออผู้ไทยได้
คนผู้ไทย
อืม
นี่ก็เลย
คือจะเก้าทีเนี้ยทาง
มันก็มีแม้นถึงว่าหยาบบ่เลยล่ะมันก็ธรรมดามันมันเป็นไม่ได้ได้เทเด้อซะ
อืม
ถนนมีเท
ว่าคำสอนว่าคำสอนเอาเธอกินเบอีล่ะ
นี่ให้พระแพทย์เจ้า
<laughs>
ดีได้เมนู
นี่เพิ่นเธออันนั้นดิ <laughs> หาประดินขอบใจหลายๆเด้อ
ดินบุญเด้อที่สี่บ่
อืมเดี๋ยวพี่ได้ไปเด้อข่าวสำคัญไปเด้อมื้อนี้ไปดินบุญ
เอามา
เอาบุญน่ะอันเท้าผ่านมาเมื่อกี้นี่บ่
นี่
มัน
บุญบ้านหนองเดิน ไก่เติบ
ไปกลาง
ขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อเราไปคนละยานป่า
ตื่นมาได้บาท
อืมมาทั้งหมดนี่น่ะจะคน
ห้าคน
โอ้ห้าคน ใครในรอบเป็นคนผู้ไทยคือเดียวเสือ
แม่ว่าได้
อืม
มันมีหน่วยอยู่ออก
มาละมุดอันนี้นะเยอะบ่
มาละมุด
มาละมุดมาน้ำนม
มันเป็นบักนมเอากินกิน
เด้นี่หากำลังจะซุกใหม่ๆเลยเดี๋ยวนี้ได้
เอาเอากินไม่กันขึ้นได้
มอยมอยคือจะมาน้ำมดน้ำนมมาน้ำละมุด กำลังหวานกำลังหากระซุกเลยมาอันละมุดนี่นะแต่อยู่เทิงพูดเถอะมีกะเด็ดแต่เก้านะมันอันนั้นลงมานี่แต่มันเตยลงมานี่ ก็กำตับมึงโลด
นั้นแล้วล่ะ นั้นแล้วจะนี่ไม่แล้ว
ไม่ไม่
แอนเดียวจนนั่นนะแอนเดียวจนเพิ่น
ไก่นี่โกไก่นี่โก
ไก่ไป ตอนเดียวแอนเดียวเพิ่นบักกะละ
โอ้ทำไมเป็นเม็ด
เออไปเรามาเด้อ
แห้งอันพอดีเลยทุกคนเลยนะคะกำลังแบบแฮมๆเลย ชิมเบิ่งดูมันละมุดหั่นหวานบ่หั่น
เที่ยวเที่ยวนี้ของละมุด
ละมุดมันละมุด
เราตกใจว่าเขาละมุดมันกับของห้างมันเป็นหน่วยสีน้ำตาลพูน
อันน้ำนมมันน้ำนม
มักยางทางหัวน้องของมักยาง
โอ้ แบบ
มักยาง
อยากเป็น
ภาษา ภาษา ภาษาไทยแหละมักน้ำนมเออ ภาษา ภาษาอีสานแหละ
หวานเด้อนี่
หวานบอกเอาลองชิมดูนี่
เออเออคือสิ
โอ้กินคู่มืออันนี้เถอะ
ลองชิมดู
อันนี้เฮ็ดหยังกระถ่ายบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ถ่ายนั่นแล้วเบาอุตส่าห์มายามทั้งที่เก็บภาพไว้แล้วเบา
แซ่บ
หึงหึงอืม
แซ่บเด้อ แซ่บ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 
หวาน
หวานจ้อย
เด้เอามือแล้วก็บัดมือแล้วก็ให้เขาขึ้นเธอเอามากินของฟ้าได้มือแต่พี่
เออ
เขาอันตอนอันอีเบ้ไปสวรรค์กะ เราก็มีแต่เอาอันนี้มือเขา
เออ
มันแซ่บ
มันไม่มีเด้อ
นิ่มนิ่มบ้านเฮาน่ะ ตรงลักเศร้าเนาะลงมาทางหมายเลขแปดแล้วตรงแล้วแม่นบ้านเฮา
โอ้
อืมจะไปลักเศร้าดูเนาะอืม
ไปบิดุไปเพิ่งไว้เท่านึงปีละเธอ
ญาติพี่น้องเนาะเจ้าไปเจ้าเจ้าไปเจ้าไปกินเฟอเฟอเจ๊ไก่เด้อ
คันได้เลยคันคันพูดว่าบีไปอันบีกินแล้วซ้ำบีได้ไปรถบ่
แม่นแซ่บ
เจ้าหูสนิเขาบอกว่ามาสวรรณเขตนะบ่ได้กินปิ้งไก่เชโนซ้ำบ่ได้ฮอดสวรรณเขต
เออ <laughs> อันนี้เนี่ยเซอร์อยู่
อันเดียวกันแม่นบ่
หืม
นี่ของธรรมชาติล้วนๆแหละ
เออแม่
พี่เลยว่า
สัญลักษณ์ของมันเด้แต่ละ
โอเค
แต่ละจังหวัด
คอมเมนต์
มาทางนี้เอาทองใหม่ได้ เจ้าบ่ลงมือนะบ่ไหม่
คอยลงมือ
โอ้
โอ้ยเนี่ยก็กิน
มาอันนั้นนี่ก่อนเด็ดผักก่อนทุกคนเอ้ย
เออเออจะเฮ็ดแจ่วให้แม่ก่อน
เฮ็ดแจ่วบ่ใหม่เพิ่นเยอะเฮ็ดตาเป็ด
แมนสีมือคอยพานแน่นอน
ทาซิมทาซิมนี่
มีจางก็เข้มเชื่อรสโอ้ยเนี่ยมาได้
อืม
สองซอสเลยโตไก่แล้วก็คือ
โอ้สีมือทองไหม้ได้เพราะมันเคยเด้มันเคยเห็นตาเป็ดคอยจะบ่เคยนะ
เคย
เคยแต่กินคอยนะ
กินสายเดียวนี่นะ
อืมสนิงก็มีเคย เคยแต่กินเดียวกัน
เคยแต่แบบเป็นเป็นมือขวาเขา
โอเค
เด็กซ้ายเลยคอยเลย
นี่แก้วอันนั้นแล้วแล้วบ่แก้วมะม่วงนะปลาแดกบ่
ตำไม่แห้งตำไม่แห้งมันยังแล่ไว
เป็นตะแหละเราแบบนี้ทุกคนคอยกระตำเจียวเพื่อซุเพิ่นเพื่ออันเขาย่าย กินส้มสิเลยล่ะ
โอ้ยมาแล้ว
นี่เบิ่งเบิ่งอ่า
อีลาแม่รบกวน
เผ็ดๆอยู่ได้
แม่รบกวนเอานี่มาให้อีกได้บ้างเถิง
โอเค
ขอจุ่ม
เผ็ดอยู่เด้อแจ่วนี่นะเออ
ไม่เลยระวังตรงนี้ที่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้มันเผ็ดออก
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลาย
มาเบิ่งทางนอกบัดนี้
เสาร์นี้ปุ๊บเป็นเพื่ออยากได้สาร
เลิกทางนอกสุกแล้วบ่
อยากได้
อันนี้คือเห็นเป็ดต้มเสือ
เสียเงินไหน
หม้อต้มเป็ด
ปูนโซคันมาละลืมลืมสิเลิกของอันนั้นน่ะของฟ้าค่อยนะฮะ
จะฝากเธอ
เอ้า
ดำมาฝากไม่ได้ซื้อซ้
คือไปซื้ออันเพิ่นนี่นะ
ำแม่ค้าหน้ามืด
แม่ค้าหน้ามืด
ถามถามว่าอะไรเธอหนึ่งกีตาร์จะข้ามยาจะคอยนี่ซื้อเลย
อันเพิ่นนี่นะมาไข่ด้วยเอเอไข่ด้วยอันจะกินนี่
ตู้ไปขายอยู่ตรงนี้
ไป
ฮะ
หลังกะทิกว่าคักก็ได้เอ็ม <laughs> ชิโร่ชิมแน่ปลานะแซ่บบ่นี่
ทางบ้านนะเบ้านะ
อือหือแซ่บอีเนาะ
ปลาเนื้อ
ปลาเนาะขอบใจเพื่อนแล้วซื้อมาเฮ้อนะ
เขาจะได้แต่เงิน
ขอบใจนะอืม
คุณคุณแซ่บบ่ปลายืนน่ะแซ่บบ่ทานหั่น
ได้เหรอ
อืมมากเนาะ
คันว่าไปเมืองน่ะตนจัดลงมาน้ำทานรถนะมันเยอะมากโอ้ยดอดเอ้ยมึงก็นั่งนี่
มึงก็นั่งเลย
เบิ่งแล้วส่งแล้วแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อันโจมลงมา
กามดีบ่
งามขนาดเจิดเจิดพกกันง่ามันยังคือเก่าอยู่
แกง
มาชิม
คักขนาดโลด
สาวขนาดมันไหลทอดหาด
เออลายทอดคือ
ไหลคือ
ขออนุญาตนำอันเบด้วยทุกคน
เลย
คนกินเธอนึง
จังหวัดนึงเขาเอิ้นมา
อาแถว
อ่า
ลงมาใต้
ไปชิเลอละจอกนะอย่าไป
แล้วค่อยในโต๊ะธรรมดา
กินเบได้มันนี่เลยบีแม่เนาะ
เอาเราได้ลาของ
โมสามกินดี
อืม
เธอได้ไม่ได้กินจากเธอ
โอ้ไปลองไปไอ้นั่นอายอีเบะอยู่กินคุ้มกินตลอดได้ผู้นั้นได้ไม่เท่านั่นได้
กินได้
ไม่เท่า
ล้างมาใครล้างเพิ่นเอา
เออแม้แล้วคนเคยเนาะเฮาไม่เคย
กินเบโอ้จนอายเพิ่นยกเอายกเอารู้ได้ได้
มูมันแซวขนาดเลยโอ้ยสาวคนขนาดเลย
ฮะ
เอาไป
บ่บ่ให้ใส่แล้วเจ้าหา
ไม่ใช่หรอ
กินข้าวเยอะ
อันนี้เป็นนั่น
อ่า
สะพ้ายลาวเลย
เอาโลด
เอาโลดอีกผูกนี่พิเศษเลย
เอาเราไปยุ่ง
ทำให้เอาทองเงินที่ผู้สาวเท่า
เพื่อสิมาฮอดนี่นะยันยันยันร่างกายมันบ่สู้เท่าแล้วเพื่อสิมาฮอดบ้าน
บ่ทองเจ้าห้าปี ผู้สาวสี่สิบห้าปี
โอ้
ผู้นี้แหละชาวสามแรงห้า
แม่นสาวแท็กซี่บ่
เนาะ
แม่นสาวแท็กซี่บ่
เออมือแรงยังมีไหว
จะกระทงเลย
พอแล้ว
มามามา
โอ้ได้กินปลาค้อน
ว่างได้เต็มเชียร์ได้ยีฮับประกัน
ได้กินปลาค้อนปูสังแห่เลย
เจอได้
สุดยอดเลยนี่
ปลาคอผู้สังแห่
ปลาค้อนปูสังแห่เลยนี่ที่วางเลยมาตอน
เอ้า
ตอนหับยังดี
เอาออกเอาออกเลย
โอ้มีมีเพื่อเอาน้ำเลย
บอกก่อนใส่อยู่เด้
โอ้ปูสังแห่นี่อันนี้ปลาเด็กเกี่ยวปลาเด็กเนาะนี่เนาะ
เกี่ยวได้มากอก
แจ่วมะเกาะอะนะมะเกาะอยู่หน้าก็มีอยู่ อยู่หน้ามะเกาะ
เอาย่ามนี้ก็มีมากอก
มีย่าม
ย่ามนี้มากอก
เออย่ามนี่มะเกาะหลายคนค่ะ
บ่ได้ฮอดอัน
ฤดูกาลฤดูกาลที่เคยอยู่
โอ้
อย่าไป มาแซ่ไป
เลือดเพลง พี่น้อง
เชฟคำทูนเด้อ
เชฟคำทูนบอกเออ
เชฟคำซูนอยู่บ่พลาด
ยอดเลย
คือแก่
มาลา
เมืองเวียงไซบ้านเวียงไซ
บ้านเวียงไซเมืองอาสาพร
เมือง
ข้าวใหญ่ทิพข้าวใหญ่
แขวงสวรรค์เขต
โอ้ค่ะค่ะค่ะแดงเลย
แก้ว
แซ่บขนาดโลด
ขนาดโลด
สุดยอดแต่ปุบปับปุบปับอยู่ปะ อืม
ค่าขนาดเนาะมันนี่
มา
งอดิ
ไม่
เด้อ
ที่เข้ากับพวกหลายมาพี่
มามาทุกคน กินข้าวกินข้าว
กินเหล้าได้เจ้าได้
อ้าว
กินข้าวได้
สอน
มามากินข้าวสามัคคีมื้อนี้
เออมันเลยได้กินบ่
มาเด้อมาคั่วเลย
มีแห้งและหมาไก่เห็ดแนวนี้เนาะ
มีเจแห้ง
อืม
มันสิมันสิเป็นประวัติศาสตร์แท้ๆ
มันแง่งแล้ว
ซ้อนเอาไหมเอาดินเป็นลำ
ตั้งข้างหลัง
แม่อย่าเป้าอันมันมันเอียง
มันไม่ตามแล้ว
มามาทุกคน
สีมือสาวลาว
เตอมันชิมชิม
น้ำมันนี่มันกามอยู่
เจ้าคันเด้ฮ้อน ฮ้อนลืมเป่า
กามกามหมดตัว
มันกามมดนะฟาดออกมานะป้าลูก
นี่ภาษาบ่
สีมือสาว
มีผิดหวังแน่นอน โอ้
เออให้ได้หน่อยเสียเนี่ยออกมาลูกเขาจะกิน
กินรถได้ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ก็ย่างคือหลาน
เลยมือเนี่ย
เอายับออกมา
บ้านเฮาหมดอ่ะ
จกได้ป่ะจก
ได้ยกเลยยกเลยแล้วให้คุณยาย
ได้จกเอาอันนี้
ต้มเข้าไปหนังเอาไหม
เอาจกเสื้อผ้ามัน
ตกแม่
กินข้าวทุกคน ข้าวสามัคคี
ค่อยกับขนาดได้มาจนมาของห่อสี
ไก่ไก่เท่าไหร่ค่ะ
ร้อยกว่าโล
โอ้ร้อยปลาย
สิบสี่
พูดดังๆไงพูดดังๆให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยไหมเออ
เออพูดดังๆก่อนมันฮ้อนลืมเป้า อืม แซ่บขนาดเลย
พริกมาจากสวนสดๆเลย
แบบนี้นะเนี่ย
อันนี้พริกอันนี้เกลือ
มาดึงเขาแน่ ดึงดึงดึง ดึงอึบ ข้าวสามัคคี แพนกระดูกไก่ลาดเธอเบิ่งแน่ คนงาม
มันนำมา
แซ่บค่ะค่ะแซ่บหลายแซ่บหลาย
บอกผู้ไทยเก่งอะไรเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เออ
ได้อยู่นม
แซ่บมันมีเผ็ดจัด
เพราะภาษาอีสาน
ไม่ได้มาก้อนแท้สะเนาะ
เสียดายเนาะไม่ได้เอามากองมาไว้
อืมคนละได้มือละ
เอาวะมีแล้ว
จะมีวะเอามา
เออกินซะก่อน
อย่างก็ไม่รู้
อันนี้น่ะเป็น เอฟ ซี มาจากมาจากมาจากทางเลย
นครพนม
นครพนมอำเภอบ้านแพง
เป็นเป็นคนแรก ที่มายามทีมงาน
แบบแบบครอบครัวแรกจ้ะ
ครอบครัวแรกครอบครัวแรก
คนแรก
มา
พยายาม
อันนี้ครอบครัวเดียวกันหรอ
อันนี้แม่เฮา
อันนี้คุณแม่
แม่เฒ่าอันนี้
อ๋อ
อันนี้หมู่สองคน
อันนี้หมู่
แม่เท้าอันนี้เนาะคุณแม่
มาละ
อร่อยมาก
อันนั้นด้วยค่ะ
ว่าบอก
เป็น
หมู่
เป็นหมู่สามคนนี้คือหมู่กัน
เป็นหมู่
โอ้ยหมู่หลายเบิ่งเขาแซวกันอยู่แต่หุ่นเมืองไทย
โอ้ยไก่
แต่ม้วน
แซ่บแท้เด้อพี่เลยพี่น้องเอ้ย
ดนดันมาจนหอดเฮาเลยนี่
ตั้งใจมาก
ใจแท้อันนี้นะ
โดนว่า
เห็นได้นี่
เบิ่งกันคลิปสาวๆ
อยากให้อยากให้อยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งทางเข้านะ
เออ
ตับย้ายค่ะตับย้าย
รับย้ายไปทางฝั่งหนึ่งเลย
รับย้ายบ่ทางง่ายบ่
แม่ค่ะยากคักตับย้ายเลย
โอ้ตัวพี่เลอะอันหุ่มจอๆอยู่นี่นะพี่ลึกได้ หุ่มหลุดแต่
เป็นไงเลย
อยู่ลูกค่ะเพราะว่ามันอยู่เกิดอยู่แต่
เพิ่มอันเขาเฮาเนี่ยกว่าเฮ้ยกินเลือดแปลงเพิ่นบอกกะละมันแสบปะโทบาน
เมื่อฟ้าได้วันนี้ได้
ชิมนะ เบิ่งพินเบิ่งเฮานำดู เดี๋ยว มาชิมเลือดแปลง
เออขอบใจ
ขอบใจ
แล้วพวกกินข้าวบ่
จะบอกว่า
เอาจะบังไหมเจ้านะ
ว่าที่ห้องแม่ว่า
ห้องเดียวกันเนาะ
เป็นเลยสนิม
จำพิษนะผู้เจ็บ
อืม
คอยเอาเงินก่อนนะเนาะ
คักนั่นนะ
ภาษาจะจบหมดเลย
เอาสองนะ
ระวังจามเด้อมันเป็ดนะ อืม
แล้วมันโยกที่
เสพแห้ง คำศูนย์ ผ่านผ่าน มือหน้าสนิม มือหน้านะให้บอกคำศูนย์ กับบอกคำซ้อนนี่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 
เมื่อวานไป โซ่ไปแล้วสี่มือไปเมื่อวาน
โอ้
แต่วันนี้ให้ชุชุมจากกับบ่าวคำสูนสองคน
อ้าวโอเค
คำที่สองทุกคนเอ้ย
ที่ดีอยู่ คำที่สองวันนี้นะ กินมีเยอะๆเลย แซ่บแห้งโลด
แห้งได้เป็นไม่ธรรมดาได้แห้ง
บรรยากาศ
ไม่ได้ใช้คูเลยนะใช้เท้านะธรรมชาติ
เกือบหมดทุกคนเอ้ยอันนี้เฮากะเจียวมะเกาะเฮา
เอามาให้เฮาเนี่ย
เอาห่อมากินอยู่เฮิรนบ่ย่อห่อมากินอยู่ผู้อีบ่ โอ้แซ่บขนาดเพิ่นว่าผู้
เพิ่นได้ถามสู้เลยเลย
โธ่
โอ้ยนี่ได้การเลยสมยากขนาดเลยคูเลยว่ะ
อดใจรอปีหน้ามาเพิ่มนะหาใหม่อีกทุกคนเลย
แก้วนี่ละพอ
โอ้
มกหอม
ดีใจได้ยองนี่ยองทีมงานเถอะอียองแล้วเลยวะ
มกอันใบ
บ่ไม่ เพิ่นยองแล้วเลยวะทีมงานเท่าไหร่
คนเว้านะ
อืมเอาเสิร์ฟไปได้อันแบบ
ขวด
แบบนี้ยัง
ผาแดง
สุดยอด
ขวดผาเลือกนั่นน่ะแต่แบบ
แล้วก็
เป็นกัน
ผู้เชื่อได้ไล่นี่เจอเทพเป็นคำนะล่อก็มู่
โก้ ผู้นี้ได้เททั้งเดทั้งรอก็มูเลยเพิ่นเอาได้
ของแท้
ของแท้เพิ่นว่าแต่เขาย่านนังนึงเขาย่านโนดเจ้า
เทพเป็นค
แต่ตำตำก็แซ่บได้เราตำบ่
แม่นอยู่แต่มันจืดก่อน
เทนเธอนึงแล้วทุกคนเอ้ยอัน
เพื่อนเพิ่นขาย
แกงอันนี้กะ
ขายของ
มันจืดก่อน
อิ่มแล้ว
ขายหลายขายส่ง
ท้อง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเรียบร้อย
อิ่มแล้วเริ่มอยู่เริ่มอยู่แล้ว จากอิ่มบ่อิ่มจนจากเต็มถ้วยค่ะ
กินผู้เดียวได้เลยกินผู้เดียว
ฝาเหลืองมันถือ
มันไอ้ตัวมันมันมันควายมันมันจำ
มัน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 แซ่บมันแซ่บเพราะว่าอย่างโหแม่ มันอ่านต้นหอมนะ ผักบัวนี่นะเออมันมันแซ่บนะมันนี่แหละนะว่าสิบ่กินแล้ว
มาเพชรเท่ากับบีเซอร์ไลน์เนี่ยเขาเน้นอันนั้นมันหลายมันก็เลยมีเพชร
อร่อย
เออเรา
ก็พ่อจังคุยอ่ะมันบ่ได้เพชรเลย
เพชรอยู่
มันคือ
อิ่มนั่งนี่ปิดฝาได้ปะนี่มันสิบ่ได้ผัวถ้าบ่ปิดน่ะ ย่านบ่ได้ผัว ย่านบ่ได้ผัว
เจ้าพังดีๆได้
บีบีอาร์ฟาติพาบีได้โพเด้อ
เออ
มีแม่นเพราะว่าเป็นแม่ฮ้างว่ะ
ฮะ
เป็นแม่ฮ้าง
เป็นแม่หางได้
อันนี้ก็เป็นแม่ฮ้างมาอยู่แล้วแต่เขาปิดปิดฝาเข้าตลอด
น่าสิมีเป็นอีล่าบันนี้
เอ๊ะทองไม้ยังว่า
แซ่บขนาดรถน้อยใหญ่เนาะ
แซ่บไรแซ่บดีจนน้ำจนโหจนแห้งมาเลย
จอทองไม้เย็น
เทนเธอถึงแล้วทุกคนเอ้ย
พอดี
ตอนตอนปลายังคือเก่าอยู่ตอนปลาพูดถึงแหงคือเก่าอยู่ไข่มดส้ม
มันหมดแล้วไม่แห้งล่ะ
ไข่มดส้มมักขนาดเนาะ
เว้าจะเว้าออกมานะ
ได้อยู่อยู่พุ่นแต่นี่แม่ไม่ได้เนาะ
โอ้ ได้ ได้กินอยู่เนาะสะ
โอ้ได้อยู่ได้
ไปเมื่อวานดูไป
ชวนไปบ่ไป
ถ้าเขาพูดเขาใส่น้ำนะ
เออ
มันละเปียก
ฉัน
คือเขามาเท
โอ้ยตามไปแล้ว
ใส่น้ำแม่แม่มันตายนะ ของของเจ้าเลยบ่ได้ใส่น้ำมันบอกเอาใส่อันนู้น
เขาแม่
เฮาเอามาหึงแล้วเนี่ยอันเฮาเอามาตอนเช้านี้เด้อันเอามาพักไว้มันก็เลยบีมีน้ำเอาเชิญน้ำคือเดียวนี่กัน
ซื้อน้ำก็ได้แม่เขาเกี้ยงแว่งแว่ง
พูดเลยเด้อทางพูดเด้อ
ไปสิเลยของเฮาเด้
เจ้าน่ะ
ลงจอลงโพเด้อ
เอามามาตำ
ตัวนี้แหละคอยจื้อคอยจื้ออยู่อ่ะ
ตำน้ำตำน้
ไปแล้วแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
เออ วิล่าเลยหมอนี่
ไปบ่ล่ามาบ่
อันนี้ เอฟ ซี ตรงเลยทุกคนเลย เอฟ ซี แบบ โอ้ I love you ด้วย
เอฟ ซี ของแท้
ของแท้เออแบบตรง ตรงจากกันแล้วเลย
ตรงจากใจ
โอ้
อย่าว้าวออกมาแต่ว้าววีเป็น
ฝากมือพร้อมทุกคน
ลุกมาขึ้น
กินอิ่มโพด
แช่เย็นเด้แช่เย็นเด้
ใจเย็น
ข้างแรงนะเด็กของ
หน่วยใหญ่เอลีเนาะ
นู่ตุ้ยเด้นี่น้ำมา
โอ้มะกอกแก้ว อันนี้เขาเรียกว่าแก้ว
มีแม่นมากอกแก้
ทุกคนแบบนี้มาถ่ายรูปกูเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าถึงโดนๆเพิ่นมาเทื่อนึง ถือว่าเป็นครอบครัวแรกเลยที่มาหาเฮาฮอดบ้าน นี่มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยอ่าเก็บรูป เก็บรูป
ก็ใช่ชุดเป็นธรรมดา
ชุดกีฬาแล้วชุดไปเลยนี่นะ บังไฟโลด
อันนี้ชุดขึ้นไปขึ้นดูชุด
มามาแบบนี้ มาถ่ายรูป มาถ่ายรูป
ถ่ายกันทุกคนนี่แหละถ่ายทุกคนเลยมา
มา
เอาเอา
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
แม่นไม่ได้สาร
โม้นขนาดโลด มือกองเฮา
ในเฮากองอยู่บ่ได้
อ่ะอืมแต่ละคน
จะกินเลียวไปได้
สาม
เบิดแล้ว
ทุกคนเฮาก็กินข้าวบนแซวแอนเดียวน้อยนึงทุกคนเอ้ยประกาศซูเพิ่นกะว่าเยอะพาเดี๋ยวมือแล้วนะนี่เพราะว่าบิได้ค้างคืนได้มื้อนี้กลับ เพิ่นมานะห้าคนทุกคนเอ้ยถือว่าแบบเฮาก็ต้อนรับดีดีดีอยู่ดีเติบซ้ำที่เฮาต้อนรับได้ทุกคนเอ้ยอ่ะคลิปนี้กะประมาณนี้แล้วทุกคนเอ้ยคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย.